สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ครับสนธยาพาเพลิน by เขยคอนสารครับพาท่านผู้ชมมาชมรถเกี่ยวข้าวครับ แถวเขตอำเภอคอนสารชัยภูมิครับวันนี้ หลังจากผมไม่ได้ทำคลิปมานานครับ วันนี้ได้โอกาสมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับ แล้ววันนี้ก็มาเจอ ข้าวแถวอำเภอคอนสารครับ เจอฝนตกหนักครับน้ำป่าไหลหลากมาท่วมครับตอนนี้ลดแล้วครับพอได้เกี่ยวอยู่ครับตอนนี้แต่พื้นที่บางส่วนก็ยังจมน้ำอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมดูว่าแปลงไหนที่เขาลงเกี่ยว ในน้ำให้ดูครับท่านผู้ชม วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ทีมงานของเจ๊ฝนครับ พอเจริญพัฒนาครับทีมงานมาจากพิจิตรครับ มาเกี่ยวข้าวทุกปีครับทีมงานนี้ครับมาทีสองคันเลยครับ มาทั้งเกี่ยวข้าวเกี่ยวถั่วเหลืองครับ เจ้านี้มีอยู่สองบิ้งครับ พี่น้องครับแถวนี้ครับนี่ นาผมฝั่งนี้ครับแต่ปีนี้ผมไม่ได้ทำให้พี่สาว ทำครับพี่สาวแฟนทำครับ นี่ลงแล้วครับตอนนี้ ปีนี้ครับแถวนี้ครับรู้สึกว่าน้ำท่วม3 รอบแล้วครับเนี่ย น้ำท่วม3 รอบข้าวอยู่ได้ขนาดนี้ก็ถือว่า สุดยอดแล้วครับปกติ ข้าวจะดำกว่านี้ครับ ตรงนี้พื้นที่ใกล้ลำน้ำเซินครับ ไหลมาจากลำน้ำสู้ครับจากเทือกเขาแถวเพชรบูรณ์ลงมา จากเขื่อนจุฬาภรณ์ลงมาครับท่วมทุกปีครับแถวนี้ เป็นแก้มลิงครับ เกษตรกรได้รับความเสียหายทุกปีครับ มาชมครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับน้ำยังไหลเชี่ยวเลยครับตอนนี้ แต่มันเริ่มลดแล้วครับเนี่ย น้ำแดงจาก น้ำป่าครับน้ำแดงอย่างนี้ครับ มาแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชม น้ำยังท่วมอยู่เลยครับตรงนี้ ฝั่งทางนู้นก็เป็นคลองครับ เมื่อวานท่วมเยอะวันนี้ครับวันนี้เริ่มลดลง แล้วครับ น้ำยังเยอะอยู่เลยครับ ไม่รู้รถจะลงได้หรือเปล่าครับ ส่วนฝั่งนี้ครับ อันนี้เป็นนาแปลงของผมที่ทำทุกปีครับแต่ปีนี้ผมไม่ได้ทำครับ ข้าวไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ แต่น้ำเริ่มลดแล้ว รถเกี่ยวอยู่ฝั่งนู้นอีกเจ้าครับของตุไหมครับ ไม่รู้ว่าแปลงนี้เขาจะลงตอนไหนครับ หรือจะลงฝั่งนู้นก่อน ต้องติดตามชมดูครับท่านผู้ชม ข้าวปีนี้ครับ ให้พี่เขยเขาทำครับ ไม่งามเท่าไหร่ครับมีแต่หญ้าเลยครับ ผมอาจจะไม่มีเวลาครับทำหลายอย่างครับ ทั้งเห็ด ทั้งเครื่องเสียงครับ ทั้งช่อง YouTube ด้วย แล้วก็ไร่อ้อยด้วยครับ คนเดียวครับไม่ทันจริงๆปีหน้าอาจจะได้ทำนาด้วยไม่แน่ใจครับ ไปดูน้ำก่อนท่านผู้ชม ตอนนี้ครับ น้ำในคลองยังไหลเชี่ยวอยู่ครับ นี่ครับ โอ้ นี่ครับท่านผู้ชม โอ้ยังไหลเชี่ยวอยู่เลยครับ นี่ น้ำแดงครับปกติผมจะทำสะพานตรงนั้นเป็นข้ามมาฝั่งนี้ครับ ถ้านี่ครับเพิ่งลดไปครับปกติจะท่วมถึงประมาณนี้ อันนี้ก็ ไหลมาจาก เขาเรียกว่าลำน้ำพุครับตอนนี้ ก็จะไหลลงลำน้ำเซินต่อไปครับ พอไหลลงจากลำน้ำเซินจะเสร็จก็ไปลงลำน้ำชีครับ ไปถึงอุบล แถวสุรินทร์บุรีรัมย์นู่นแหละครับน้ำจากทางนี้ เป็นต้นน้ำครับ มาชมฝั่งนี้ครับน้ำลดแล้วครับ ตอนนี้ครับ เกี่ยว เกือบเสร็จวิ่งหนึ่งแล้วครับเหลืออีกวิ่งหนึ่งครับ ของตุไหมครับ แถวนี้เป็น ของพี่น้องเกือบหมดครับคนละเจ้าคนละ ไร่สองไร่ครับ เป็นพี่น้องของพ่อตาครับ พ่อตาสนธยาพาเพลินครับ นู่นครับฝั่งนู้นครับที่เป็นหลังคาสังสี ฝั่งนู้นครับนั่นนะฟาร์มเห็ดของผมครับ ข้างหลังก็เป็นทุ่งนาครับ มาแล้วครับท่านผู้ชม ชมอีแตนซิ่งครับ รุ่นคลาสสิกครับตัวนี้หน้าสวย มาทุกปี โอ้ เครื่องยันมาครับเนี่ย โอ้
ไม่มีตังค์ทอนอ่ะ ไม่มีตังค์ทอน
จ่ายตังค์เลยครับเนี่ย โอ้ ไปแล้วครับ โอ้ อีแตน6 ล้อครับ ใช้เกียร์สโลว์ป่ะเนี่ย วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาชมแปลงข้าวที่น้ำท่วมครับ เกี่ยวโดยรถ เกี่ยวข้าวครับพอเจริญพัฒนาครับทีมงานเจ๊ฝนครับ ขอบคุณ ที่รับชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ